สวัสดีครับ พี่แว่น โดน X-Cross ท้ามาเป็นคนแรกนะครับผม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ALS นะฮะชื่อย่อ ซึ่งโครงการนี้จะเป็นโครงการที่เขาบริจาคเงินให้กับกล้ามเนื้ออ่อนล้ากล้ามเนื้ออ่อนแรงอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะ ก็เดี๋ยวพี่แว่นรับคำท้าจากน้อง X-Cross นะฮะ โดยเดี๋ยวพี่แว่นจะบริจาคเข้า กองทุนนี่แหละฮะ ALS ของต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีเว็บบริจาค เดี๋ยวพี่แว่นจะบริจาคมันมีกี่ดอลนะ
แล้วแต่เราเลย
แล้วแต่เราใช่ไหมเอาสัก10 ดอลละกันฮะ สนุกสนุกนะครับผม ร้านขายของก็อยู่ไกลลำบากกูไหมเนี่ย น้ำครับ โอ้โห คนในหมู่บ้านสุภาลัยวิวพี่แว่นนี่เขาน่าจะงงนะว่าพี่ทำอะไรถอดแว่นก่อน 1 2 3ว้าว พี่แว่นขอท้า 3 คนนะครับผม นั่นก็คือคนแรกครับ คุณปราโมทสุจิพร ของบริษัทเอเชียซอฟต์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะครับผม คนที่ 2 พี่สุกิตครับวินเนอร์ออนไลน์ครับผม และคนที่ 3 ครับผมหมึกพี่ใช้แห่งคลิกอล็อตครับ 3 คนนี้ถ้ารับคำท้าก็ตามนั้นครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ